ทุกคนเต้นเต้น
เอาเลยได้เวลาแล้วพุทโธ
คุณครูเดี๋ยวอยากให้เห็นครูด้วย คุณครูลองไปนั่งดูอยากให้เห็นครูด้วย
ครูนั่งนี่
นี่นะคะ วันนี้คุณครูไก่ วันนี้คุณครูไก่ต้องมานำคุม
แล้วทางนู้นล่ะเห็นไหม
เห็นทุกคน
โอเคได้ได้ตรงนี้แหละ
เห็นครูไก่ต้อง เห็นมีโนมีนา
เอาพร้อม
หุยเห็นอีเห็นอีเพลงเป็ดด้วย
เดี๋ยวเขามาช้าเราก็ไม่เราไม่เราไม่รอเราไม่รอ
เร็วเร็วเร็วขอเร็วเร็วอยากได้เร็วเร็ว
อ่ะ เข้าเลยเข้าเลย
ใครนำ
นั่งเลย
พี่นานั่งไหน
แล้วนั่งไหนอะไม่อยากสอบ
อยากเรียนดนตรี ครูอยู่นี่
หลงมึง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลูกมา
อยู่นี่ครูอยู่นี่
นั่งลงนั่งลง
นั่งกับ
ครูเขากินมาม่ากับข้าวอยู่
ให้เขากินเดี๋ยวเขาสอบนะ
ครูพี่
ไม่ได้อยากนั่งกับเลสเบี้ยนนะ
วันนี้เราจะฝึกมีนาให้มันเป็นผู้นำ
ครู ครูคนนี้เขาชอบเออ
มานั่งนี่
ครูคนนี้เขาชอบเบบี้มอนสเตอร์
เร็วเร็ว
สลับสลับกันสลับกัน
อุ้ยไปอยู่ข้าง
ไม่มานี่เลยมึงอ่ะ
นั่งฝั่งนู้น
ครูเขาชอบวงเบบี้มอนสเตอร์เขาชอบผู้หญิง
ไม่อยากหรอเลสเบี้ยน
ไม่ชอบแบบเป็นแฟนเขาชอบผู้หญิงก็เป็นเลสเบี้ยนครูคะ
เฮ้ย
อยากให้พี่เขาครูมันเห็นทุกคนให้เขาไปนั่งอะไรไม่มันมาใกล้
ต้นต้นต้นถอยลงมาต้น
ครูเขาจะให้หนูนำอ่ะมาใกล้กูเกิน
เตรียม
ให้อีต้นข้าวมันมาใกล้กูเกินไป
เริ่ม
ได้ไหม เออ อะไรข้างหลังช้าจังวะ
ว่าเดี๋ยวนะ
เป็นไร โอ้ยต้นข้าว โอ้ยต้นข้าว
อะระหังสัมมา
สำรวมลูกสติ
สัมพุทโธ ภะคะวา
ก็ อ่า
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เองมือ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โอ๊ยอะไรของวะ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
น้องทำมีความสุขเนาะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอ้นิ่งๆหน่อยลูก
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
พุทโธต้องก้มศีรษะลงไปหามือนะลูกอย่ายกมือขึ้นมาเนี่ย
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
องค์ใดใช่ไหม
ถูกต้อง
ถูกแล้วถูกแล้ว องค์ใดพระสัมพุท
สุวิสุนทสันดาน
ตา
ตัดมูลกะเลมา บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว
นิ่งๆลูก
สุมาคนทกำจร
มองกล้อง คิดว่ากล้องเราเป็นพระใช่ไหมลูก
องค์ใดประกอบด้วย พระ รุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละองค์กันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจันทร์สุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนนน้อม ศิลากล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาคนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาทร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแต่ถึงโย น และก้าวกลับทั้งนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์วิเศษสุขใส อีกทางต้นทางพันไล นางขนานทางไทย ปฏิบัติปริยะเป็นทรง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกัสสาติ
เยี่ยมมาก
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควาน เห็นแจ้งจตุสัจเสพบานรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เพราะหากทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกา และวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนผล สมยาเอารสพศพล มีคุณอานนท์ อาเนกจะนับเลือกรา ข้าขอนบหนูพัสลาพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวาน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกพิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไอ้ สหัสสมาธินิมิตสาหุรันตังกรีเมขรังอุทิตโพราชเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหันสภาหุภาหุวิชาวิชินขลัง ขี ริเม ขลปะทัง ข้าชะเฮียงประเพิ่มหาน แสนเสสรา พุทธประดิษฐ์ การกิจจะรอดราน รุมพลพระหน พระยุหบาล พระสมุนทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนินท สุชินราชา พระราพระหุน พายุหมา ระมาเลือมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาภิธรรม มาวิธิกุล ชนะนมโนตาม ด้วยเดชะสันจวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร พาลสยาม ชัยสิทธิทุ่งวาน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พระเดชะเทียมมา ขอใจผจญ พิชิตพาน อาริแมนมุนินทร
อ่าเยี่ยมมากนะครับวันนี้แต่ว่าก็มาสายกันเยอะเนาะ
ไม่ใช่เยอะ ผมลืมกินข้าว
เหรอ
ผมไปช่วยไอเนอยู่ครับ
มึงก็มาแต่เตะบอลกินข้าวแต่มากวนเรากินข้าว
ไปช่วยเดม ผมช่วยเดมไม่ได้กินข้าวครับครู
กำลังมาเร็วหน่อยนะลูกนะมาเร็วๆหน่อย
เตะบอลเยอะ คือครูต้นเขาเป็นไรไม่รู้
ต้นคือ
เขาแย่เพื่อนไงเขาเล่น
ตันเตเขาก็ยังไปตรันอยู่
ครูขา ตรันเต
วันนี้ยังยังยัง
มาม่าแซ่บไหมพี่
แรงมาก
ฮะ
พี่มาม่าแซ่บไหม
อ่าวันนี้ซ้อมคลานเข่าหน่อยใครเจ็บเข่ามั้งวันนี้
ไม่ไม่ค่อยเจ็บไม่เจ็บ
อะไรนะโอ้ขาแดงแดงแบบ
ได้
ถ้าใครเจ็บเข่ายังไม่ต้องซ้อมวันนี้เอาลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟเอา เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน เอาตัวจริงลุกก่อนอลิสไปไหนอ่ะ
ใครคือตัวจริง
มีนาแทนอลิส เดินจากเดินเข่ามาจากนู่นมาถึงเนี่ยเข้ามาเนี่ย
อีเขาเขาเป็นตัวจริงใช่ไหม เดินเข้ามา
เพลงเพลงเพลงไปตามด้วยหกคน
ตายแล้วเอา
ต่อจากมีนา สำรอง อ่ะเด็กๆลบลบทาง
ต้องมีต้องมีอีเขาฟ้าเขาเป็นตัวจริงใช่ไหม
ใครนะ ใครนะพุทโธ
อีเขาเป็นตัวจริงใช่ไหม
พุทโธหยุดหยุดลงไปจากเส้นนี้
ต่อหลังต่อหลัง
หลังหลังเสาไปหลังเสาหยุด
ไป
อย่าอีกอย่าอีก บอกเพื่อนอย่าอีก เดินตามเขาเดินตามเขา
ไปบอกนะว่าเป็นตัว
อ่ะเข้าแถวเข้าแถวตรงแถวตรง แถวตรงแถวตรงหน้ากระดานแถวตรง เบอร์หนึ่งขึ้นดิ
ตดด้วยวะไม่เข้าใจ ตดตลอดเลย
มีนาไปต่อท้ายต่อท้าย ไอ้ ต้นข้าวมานำหน้า ต้นข้าวคนที่ห้า เอาต้นข้าวไม่ต้องนำอ่ะต้นข้าวไม่ต้องเอาโอลิฟนำก็ได้
เย้ อีเขาฟ้าไม่อยู่ข้างหลัง
อ่ะเดี๋ยว
เย้อยู่
อ่ะเริ่ม
เดี๋ยวเขา
ตอนเดินเดินยังไง
เดินจงเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้
ตอนเดินเดินยังไง
แขนเรียงอะไรแก้มชิด
อ่านักชิดนักชิด ที่ที่ให้โอลิฟนำหน้าเนี่ยเพราะว่าข้างหลังจะได้เรียนแบบลูกนิ้ว มือชิด นิ้วเรียนชิดติดกัน ค่อยเดินค่อยเดินเริ่มเดินเลย
อีเขาฟ้ากากใช่ไหมครูเขาไม่ได้ทำเพราะว่าอีเขาฟ้า ครูเราต้องเดินแกงแขนด้วยนะ
เดินถึงไหน
เพลงแม่งไม่นิ่งเลยอ่ะเสา
ถึงเสาใช่ไหม
มันเดิน
ถึงเสาแล้วคานเข้า
เพลงเดินมิดแกน เดินมิดแกน
ถึงตรงเสานี่นะแล้วคานเข้า ถึงเสา เวลานั่ง
ตั้งตั้งอะไรอ่ะ ไอวิวแต่ว่าที่นี่มันดูแล้ว เขาเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ไหวไหมอย่างนี้คานไหวไหม น้ำหนักเยอะก็ไม่ไหวคุยยังปวดเจ็บมากเลย
คานอย่างเงี้ยครูมันถึงจะไหว
อย่างนั้นไม่ไหว
ไม่ช่วยหรอก
เออแสดงว่าไม่เจ็บนะพุทโธนี่คาน
กางเกงขายาวหรือกางเกงขาสั้น
ขา เราไม่ใส่กางเกงนี่เราขาสั้น เจ็บไหม
ไม่เอา โอ๊ย
เหรอ
เออ
อ่าเดินมาเดินมาให้สุด
ครูเขาเรียกแล้วผู้นำเอาทำไมผู้นำได้อยู่
เดินมาให้สุดก่อน มือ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 อยู่ตรง
ไปไป
มือเราต้องแนบอ่าแนบเดินขึ้นประจำ
ยิ้มยาวยิ้ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหัน
อ่ะยุบแล้วครบแล้วนะ
ครบแล้ว หันอ่า
ตู้มีตุ๊กแกอยู่ข้างใน ตัวใหญ่ๆตัว
เท้าเท้าตั้งไหมหนูมีเท้าตั้งเท้าตั้งตั้ง เวลาคานเวลาคานเข่าเท้าต้องตั้งนะ
กูโตยังไงแบบ
แล้วนั่งลงอยู่ในท่าเตรียม อ่า
ทำไมมันไม่เท่ากัน
คราวนี้ทีมผู้ชายบ้าง
เขาเรียงตามความ
ตั้งอีกรอบหนึ่ง
ยังไม่มี
อีกรอบหนึ่ง
ผู้ชายยังไม่เขาเรียงตามความสูงเหรออีเขาก้างตัวเตี้ย
มีนา
โอ้ยเขาก้างตัวเตี้ย
งั้นมีนานำนะมีนานำหนึ่ง มีนาหนึ่งอยู่หน้า
ต้นข้าวเขาตัวเตี้ย
สองใครสอง
เทออกตอบเข้าว่า
ข้างข้างข้าง
พี่คน พี่คนที่กูขาดูอยู่นี่นะสั้นๆชื่ออะไร
มีนาเดินได้แล้วนะได้แล้วนะอ่ะเวลาเดินอ่ะเดินมา พร้อม เริ่ม
คนที่คนที่สี่อ่ะ
ไม่ต้องเก่งมากเดินไป
สี่ห้าสี่อย่างมันจะอยู่ในนี้ อีเรื่องเข้าตัว E I E I O เจอคนในโอมิอ่ะ
มือมือมือเราจะแกว่งนะมือต้องไม่แกว่ง
เฮ้ยโถ
ต่อมาเลยต่อมาเลยไม่ต้องรอ
รีบรีบรีบ
เดินเดินมาหน่อยเดินมาถึงรถเดินมาถึงนี่เดินมาเสาแล้วค่อยไม่ถูกเอออย่าทิ้งห่างต้องไปทิ้ง อย่าทิ้งห่างอย่าทิ้งห่าง พอพอเพื่อนลงแล้วก็เดินมาแล้วก็นั่งอย่าทิ้งระยะห่างมาก
รีบมา
เออลงนั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงอย่าทิ้งห่างเออ
เฮ้ยอีตั้งเข้า รถไฟบล็อกเลยอ่ะ อีตั้งเข้ามาเดินที่รถไฟบล็อก
เราดู ได้แล้ว
รถไฟรถไฟ
พร้อม ขวาหัน
มันหันซ้ายหัน
เออซ้ายขวา
หันแบบหันแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็นั่งลงมือ ตอนนี้ตอนนี้เราเราได้ step ก่อนแต่ว่าความพร้อมเพรียงจะมาทีหลัง
ไม่มันต้องเดินแล้วมันค่อยเรียง
ไม่บางทีเอ่อเราต้องปรับตามกรรมการที่นั่ง แต่ว่าอันนี้ก็ให้ฝึกลองดูก่อนเผื่อเขาเอารูปแบบ นี้แต่เขาคงไม่ให้คานนานเพราะว่ามันจะเสียเวลาแล้วมันจะเจ็บ
คานนานเลยเหรอ
เขาอาจจะ เขาอาจจะเดินให้เราเดินเข้ามาปุ๊บเรียงแถวแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็คานเข่าเข้ามาประมาณห้าครั้งห้าเข่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าครูก็ลองฝึกเดินเป็นแถวแล้วก็คานเข้าอย่างนี้
ยี่สิบ
รูปแบบอาจจะไม่แน่นอน
ให้
ใช่อ่ะยืนทำความเคารพ
ไม่ไม่เอาธงมาเอาธง
ชาติอยู่ซ้าย
ต้องไปทางไหนก่อนทางซ้ายก่อนใช่ไหม
นี้ก่อน
ชาติก่อนชาติก่อนชาติ แล้วก็ไปศาสตร์
เอ้าเอาอยู่แล้วเหรอ เอียงนิดนึงแล้วก็ไปเคารพแบบนี้
เฉียงซ้ายหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ผู้หญิงถอนสายบัว ได้ไหมได้ไหม ถอนสายบัวพร้อมกันอ่ะหนึ่งสอง นี่นี่มืออย่างนี้นี่มืออย่างนี้ลูก
อ๋อลืมลืม
ได้ยัง ค้างไว้ ที่น้ำหนักอยู่เท้าเท้าซ้ายให้ balance balance
เรือที่เอาหญิงไปทิ้งขากันดิ้น
เป็นไงได้ไหมอย่างนี้ เราซ้อมมาละนิดมาละนิดเดี๋ยวเราก็ได้เอง เออ อ่ะเด็กๆข้างหลังพร้อมจะซ้อมหรือยัง
พร้อมยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริง
ไม่พร้อม
ตัวปลอมตัวปลอมไม่ได้มี
ไอ้นี่เสียง
มีตัวปลอมด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรผู้ชายเดี๋ยวผู้แทนเขาซ้อมอีกทีนึงก็ได้ไม่เป็นไร
ครูแล้วคำความเคารพมันไม่ต้องบอก
ฮะ ผู้ชายก็เฉียงซ้ายนิดนึงเคารพชาติ
เรือช่วยก็มี
ตรง แล้วก็เฉียงขวา พระมหากษัตริย์ก่อน
เอาเราไม่ได้อย่างนี้หรอ
ไม่ใช่แล้วก็หันมาตรง หันตรงเสร็จแล้วก็นั่ง
ครูกล้องเห็นทุกคนเลย
นั่งอย่างนี้เลย
กล้องดวงแรก
ใช่
เอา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  ผู้โทรไปผู้โทรไปเป็นเอ่ออันนี้เดี๋ยวเขาจะรับปริญญา
นี่อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ
หมดยัง พอแล้วพอแล้ว อ่ะเด็กๆไป
ตรงนี้
ขอบใจมากวันนี้ดีมากดีมากนะครับเด็กๆทุกคน
ซ้อมรับปริญญา
อ่ะไปลามาไหว้เชิญ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
รับปริญญา
เดี๋ยวนะ
เชิญ